สวัสดีครับวันนี้ก่อนเที่ยงนะครับ ที่อำเภออุ้มผางของเรานะครับ เราอยู่ที่ วัดป่า พุทธรัตนอุทยานนะครับ ซึ่งอยู่ที่ ตำบลแม่ ตำบลหนองหลวงนะครับ ทางก่อนทางที่จะไป น้ำตกทีลอซูนะครับ จะมีวัดทางเข้าวัดอยู่ทางซ้ายมือนะครับ เรามาเยี่ยมชม ศิลปะวัฒนธรรมทางพุทธศาสนานะครับ เป็นศาลา ที่เราได้ที่ทางวัดได้จัดสร้างขึ้นมานะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยที่แห่งนี้จะเป็นป่าข้าวโพดนะครับ แล้วก็ไม่มีการบูรณะ พอมีวัดขึ้นมานะครับ ก็เลยมีป่าขึ้นมาพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับ วัดแห่งนี้ร่มรื่นนะครับ สวยงาม ถ้าท่านใดมาที่น้ำตก หรือว่ากลับจากน้ำตกก็เชิญมาแวะเยี่ยมชม สถานที่ที่วัด